แม่ครับ หกสิบ วันผมจะทำได้ไหม เรื่องก็มีอยู่ว่า Thee Danesan อยากดูแลตัวเอง
พอได้เหรอ
อยากให้เวลาตัวเอง หกสิบ วันว่าจะทำได้ไหม
เวลา ห้านาทีเป๊ะ
อ้าวเอาหนูจับเวลาเหรอ
มันจับเวลาให้อยู่แล้วค่ะ
นึกว่าพี่ทีเป็นคนตั้งไม่ใช่เหรอ
และเนี่ยเลิกเรียนมาไม่ยอมเข้าบ้านนะ เปลี่ยนชุดในรถแล้วก็ต่อที่ฟิตเนสเลย รองเท้าก็ยังเป็นรองเท้านักเรียนอยู่เลย <laughs> เป็นดูพี่ธีจริงๆ
พี่ทีก็ชอบออกกำลังกาย อืม อะไรของเขา คือเลิกเรียนแล้วไม่ยอมเข้าบ้านทุกคน พี่ทีบอกว่าขอแวะก่อน
พี่ Thee Danesan มีภารกิจที่ต้องทำนั่นก็คือ หกสิบ วัน หรือจะเรียกว่าเป็นการ challenge ตัวเองก็ได้ ภายใน หกสิบ วันนี้เราจะไปสุดที่ไหนอย่างไร
ไปจ้ะ
พี่ทีให้ความสำคัญในเรื่องการกินการนอนแล้วก็ออกกำลังกาย
เสียงอะไรเสียงปั่นจักรยานเหรอ ตัวเองตัวไปข้างหลังใช่ พี่ทีต้องเอนตัวไปนั่นหรือว่าขาไม่ถึง ใส่พลังเต็ม ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาแล้วเด้อวันนี้เด้อ เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
มากครับ
ชอบไหมลูก ชอบมากเหรอ แล้วจะต้องอย่างนี้ทุกวันไหม
ถามว่ามีเมื่อยตัวไหมแน่นอนวันแรกเราก็ต้องเมื่อยอยู่แล้วค่ะ
เป็นไม่ได้ทุกวัน
อันนี้เป็นวันที่สอง
เหรอ โอ้ย นี่ปั่นจักรยาน จริงๆนะพี่ดีก็ปั่นจักรยานแบบทุกวันได้นะลูก เนี่ย อะไรเสร็จหรือยัง เสร็จหน้าจอหรือยัง เล่นชีพจร
ชอบที่หมู่บ้านตัวเองก็ดีตรงนี้แหละ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาใช้
อุ้ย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 ทำไมไม่จับข้างบนล่ะลูกเห็นไหม
เวลามาทีนะส่วนมากก็อยู่คนเดียว หรือไม่ก็มีคนสองคนสามคนไม่เกินนี้ค่ะ
ดูตรงนี้ลูก
พี่ทีนะ เต็มที่เลย เพราะว่า ทั้งห้องอ่ะอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
จับตรงก้านเลยก็ได้ไหม
ส่วนพี่อีกสองคนเขาก็ออกไปละ พี่ทีก็ฉ่ำเลยค่ะ
ชีพจร
ชีพจร
ใช่ คืออะไร
<laughs> ล่าสุดอ่านชีพจรมาชีพจร ด
ไม่แล้วคือีอะไรครับ
ก็ชีพจรนี่ไง
แล้วแปลว่าอะไรครับ
นี่นี่ตรงเนี้ยอาจารย์เต้นอยู่ไหม ตรงข้อมือเต้นอยู่ไหม นี่นะโอ้โห acting หน้ามันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอลูก หน้าเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ เหงื่อเต็มแล้วอะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ยกสักหน่อยไหม ทำไมอะ ยกสักหน่อยไหม เป็นไงบ้าง วันนี้วันที่สองเป็นไงบ้าง
วันนี้วันที่สองเหนื่อยมากๆครับ
แล้วจะหลับสนิทไหมเนี่ย
สนิทแน่นอนครับหลับอิ่มนะฮะ
แน่นอน แล้วเมื่อยตัวไหม
มากครับ
เหรอ
แต่เมื่อวันสองวันก่อนผมว่าไม่ได้เป็นไร
เมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เป็นไร
เหรอ อ๋อ แล้วไม่แพ้งเหรอ ปกติเห็นแพ้งอยู่ที่บ้าน
นั่นคืออยู่บ้านครับอันนี้เรามีอุปกรณ์ครบมีทั้งเวทมีทั้ง cardio มีทุกอย่าง
เหรอ จริงเหรอ
แต่ตอนนี้สามสอง ดูสิครับ
เป็นไงบ้างเราคิด
เหนื่อยมากๆครับ
แล้วพี่ทีคิดว่าพี่ทีจะออกอีกกี่วันลูก
จนกว่าจะไขมัน
นานไหม
เยอะๆประมาณเดือนหนึ่งครับที่จะได้สม่ำเสมอ
อาทิตย์หนึ่งติดกันไหวไหม อ๋อก็คือ
พักวันเดียวคือวันจันทร์
ที่ตั้งใจไว้ใช่ไหม ที่ตั้งใจไว้แบบนั้น
พักสองวันคือวันจันทร์กับวันอาทิตย์เพราะว่า
ยิมปิดไง
สองวันนี้ ไม่ได้ปิดแล้วครับ วันอาทิตย์ไม่ได้ปิดแต่วันจันทร์ปิดแต่วันอาทิตย์หนูอยากพัก
อ๋อ พักสิเพราะว่าวันอาทิตย์พี่ทีไม่ว่างนี่ลูก
แต่ที่เหลือหนูจะมาหมดเลย
วันอาทิตย์พี่ทีไม่ว่าง
อ๋อใช่
วันอาทิตย์หนูไปไหนนะ เอาไปติววันเสาร์ก็ไปเตะบอลไง
ติวเตอร์
ใช่เปล่า
ใช่ครับวันเสาร์ก็ถือออกกำลังกายไปแล้วก็ หนูก็ออกกำลังกายทุกวันเลยยกเว้นวัน
ก็แสดง
อาทิตย์
ก็แสดงว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่ทีเข้ายิม
ออกกำลังกายหกวันเลย
ใช่ใช่เพราะ
เข้ายิมห้าออกกำลังกายหนึ่ง
เพราะว่าวันเสาร์ก็ฟุตบอลไงใช่ไหมครับ
ครับต่อ
อืม อืมวันนี้วันที่สอง
วันนี้วันที่สองครับเหนื่อยใช้ได้ครับ
ใช่ คือเมื่อก่อนนะที่มีออกกำลังกายนะ มีอ่ะโอ้โห สองสองสามวันแรกไม่ต้องห่วงนะ
แต่หนูไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรนะ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย
เหนื่อยแค่ตอนทำแต่พอหลังจากนอนนะ หนูกินโปรตีนนะครับโปรตีนจะเอา เอาโปรตีนมาเสริมกล้ามเนื้อที่เราใช้ไปเช่นแบบเราใช้ไปแล้วมันแบบมันเหนื่อยมันล้ามากมันพังอะไรแล้วก็โปรตีนจะมาช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
อืม เนอะ
ทำให้มันใหญ่มันแข็งแรงขึ้น
แสดงว่า
ก็ขึ้นอยู่กับเรากินมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ออกกำลังกาย
แสดงว่าชอบการออกกำลังกาย มากๆวันนี้หลับสนิทแน่แต่จริงๆแล้วก็หลับสนิททุกวันแหละเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม นี่นั่งพักใช่ไหมลูก
ใช่แล้ว
แล้วเป็นไม่นั่งพักบนนู้นดีๆไม่นั่งพักอะไรตรงนี้ เสียเวลาอันนี้คือพิธีเลิกเรียนแล้วยังไม่เข้าบ้านนะ มีชุดสำรองอยู่ในรถก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มาเลย
สี่ รู้ไหมครับหมอมิว่าในนี้หนูชอบอันไหนมากที่สุด
อ่ะ แล้วหนูชอบเล่นอะไรมาก
วิ่ง แล้วก็สามอย่างนี้
อันนี้เหรอ
ใช่
ไหนอีก
ก็มีทุกอย่างนะครับยกเว้นปั่นจักรยานเพราะมันช่วย ได้นิดหน่อย
อืม อืม
แต่ถ้าคนนี้ช่วยได้เยอะเลยวิ่งด้วย
อ่า
ยกดัมเบลด้วย
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนอนแผ่
มาพักเถอะ หนูตั้งใจว่าหนูจะทำประมาณสองเดือน
คิดว่าทำได้ไหมอ่ะ
ถ้าไม่เหนื่อยก่อน ถ้าไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่อะไรก่อน
เหรอ
ก็ได้
คือขอให้สำเร็จนะ
ขอบคุณครับหรือถ้าเป็นไปได้อาจจะทำประจำเลยก็ได้
วิธีนี้ของ ก็ดีนะพูดถึง
หรือถ้าสมมติว่าอาจจะครบสามเดือนแล้วอาจจะแบบลดเป็นแค่เสาร์อาทิตย์ก็ได้
อืม ก็ดี สู้ๆนะอันนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ
<laughs> นอนแผ่ลงแอร์เหรอ ได้เหงื่อเยอะยัง
เยอะมากเลยครับ
อ่า
มาดูกันครับว่าผมจะทำได้ไหม ภายในสองสามเดือน หนูต้องละหุ่นดีให้ได้ เพราะตอนนี้พุงบวม เอาละครับ ก็
อะไรนะ
นะโมตัสสะครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ ฝากให้กำลังใจหนูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้ฮิปโปแคระตัวนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบายนี่